ต้องบอกเลยนะครับว่ามิจฉาชีพเนี่ยมีทุกยุคทุกสมัยและมีทุกรูปแบบจริงๆนะครับ อย่างกับล่าสุดนี้นะครับก็ได้มีข่าวผมไปเห็นข่าวหนึ่งก็คือข่าวเกี่ยวกับว่า ห่มพระเหลืองผมไม่เรียกพระนะผมไม่เรียกพระเพราะว่าบุคคลแบบเนี้ยหรือคนแบบเนี้ยผมถือว่าไม่ใช่พระแต่เอาพระเหลืองมาห่มแล้วหากิน กับศาสนาหรือหากินกับพระเหลืองจริงๆแล้วนะเหตุการณ์แบบนี้ผมบอกเลยว่าเมื่อก่อนนี้ผมก็เคยเจอก็คือเวลาที่ ขับรถไปตามต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีไอ้พวกห่มเหลืองเนี่ยนะครับเดินอยู่ข้างถนนแล้วก็โบกมือเรียกเรานะครับโบกมือเรียกเราขอไปลงที่นั่นขอไปลงที่นี่ไอ้เราก็โอเคเห็นเป็นห่มพระเหลืองก็นึกว่าเป็นพระนะครับก็ไปพอลงปุ๊บสิ่งที่พวกนี้จะบอกคืออะไรป่ะไม่ทำบุญสักหน่อยเหรอ นั่นคือขอปัจจัยหรือขอเงิน นั่นแหละ ทำแบบนี้อยู่เหตุผลเพราะอะไรครับ ชาวพุทธนะครับเป็นคนที่ใจบุญสุนทานอยู่แล้วเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้วพวกนี้ก็เลยหาช่องหาโอกาสพวกนี้ในการที่จะ หาเงิน โดยเอาพระเหลืองมาห่มทำว่าตัวเองเป็นพระ ธุดงค์ นี่แหละครับยิ่งมายุคนี้นะครับล่าสุดนี้นะครับที่มีข่าวผมไปอ่านข่าวเจอแล้วผมก็บอก มันก็ยังมีอยู่นะครับก็คือ ไอ้คนห่มพระเหลืองเนี่ยมันก็เดินอยู่ข้างถนนเหมือนเดิม ข้างถนนเหมือนเดิมแล้วมีการโบกนะครับโบกก็มีผู้หญิงคนหนึ่งก็อยากจะแบบเหมือนกับเห็นพระธุดงค์เดินก็อยากจะเอาน้ำไปถวายหรืออะไรไปถวายอะไรเงี้ยเพราะว่าเห็นเดินอยู่ก็น่าจะ หิวน้ำก็อยากจะเอาน้ำถวาย ถวายคิดว่าเป็นพระไปถวาย หลังจากที่โบกเสร็จนะครับโบกเสร็จปุ๊บก็เอาน้ำให้นะครับมีการถามย้อนถามกลับมาว่า ไม่มีปัจจัยถวายบ้างเหรอ ไม่มีปัจจัยถวายบ้างเหรอ ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าไม่ได้พกเป็นเงินสด ตอบว่าไงป่ะ โยมสะดวกโอนไหมโอ้โห เดี๋ยวนี้นะครับหากินกันแบบนี้เลยนะครับปัจจัยเงินสดไม่มีนะครับขอเงินสดไม่มี ให้โอนก็ได้ลองคิดดูแล้วกันครับแบบนี้แหละครับที่จะบอกว่าเป็นพระผมบอกเลยว่าพวกนี้ไม่ใช่พระและผมก็บอกเลยว่าพวกที่ห่มผ้าเหลืองแล้วเดินอยู่ข้างถนนนะครับแล้วโบกรถเนี่ยผมบอกเลยพวกนี้ไม่ใช่พระแน่นอนพวกนี้นะครับใช้พระเหลืองในการหากินเป็นพวกมารศาสนามากกว่าเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจครับเพราะว่าถ้าพระธุดงค์จริงเนี่ยเขาจะไม่มาเดินอยู่ข้างถนนหรือเขาเดินเนี่ยเขาก็จะไม่สนใจหรอกครับว่าใครจะเดินมาใครจะมา รถจะวิ่งจะผ่านอะไรเงี้ยเขาจะไม่สนใจเลยเหตุผลเพราะว่าเขามีหน้าที่ของเขาคือเขาจะธุดงค์ของเขาไปเรื่อยๆเดินของเขาไปเรื่อยๆไม่มีการขึ้นรถขึ้นลาหรือว่าอะไรหรอกครับนะครับและอีกอย่างหนึ่งฮะเขาไม่มีการหรอกครับว่ามาโบกรถ เพื่อจะขอปัจจัยขออาหารขอน้ำอะไรเงี้ยไม่มีหรอกครับเหตุผลเพราะว่าถ้าเป็นพระธุดงค์จริงเขาจะธุดงค์ของเขาไปแล้วจะมีชาวบ้านเนี่ยมาถวายเองมาอะไรเอง นี่คือพระที่แท้จริงแต่ไอ้พวกที่ห่มเหลืองอ่ะมันจะใช้วิธีแบบนี้แหละครับก็คือเดินนะครับห่มผ้าเหลืองนะครับโกนหัวห่มผ้าเหลืองเหมือนกับว่าตัวเองเป็นพระและคิดว่าเดินธุดงค์แล้วก็เดินโบกรถไปเรื่อยๆนะครับโบกรถขอไปลงตรงนั้นขอไปลงตรงนี้โบกรถอย่างงู้นขออย่างนี้ขอปัจจัยอย่างงู้นอย่างนี้ผลสุดท้ายสิ่งที่พวกมันต้องการคือปัจจัย เพราะฉะนั้นให้เรารู้เท่าทันเล่ห์กลพวกนี้บอกได้เลยครับว่าพระจริงๆนะครับเขาไม่มานะครับขอปัจจัยหรอกนี่ลองคิดดูนะครับว่าบอกว่า ไม่มีปัจจัยถวายเหรอ ไม่มีเงินสดให้โอนก็ได้ก็ลองคิดดูเอาแล้วกันว่าแบบนี้จะเรียกว่าพระหรือเรียกว่ามารศาสนา